คุยกับพี่นิพนธ์กันเลยนะคะ ทางด้านกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
พี่คะเขามีตัวจู้ๆกันอยู่เยอะเลยนะพี่นะ
อ๋อตอนนี้ก็ใครว่าอะไรก็ว่าไปนะตลาดกลับมาสู่ภาวะปกตินะฮะ
ปกติของพี่คืออะไรคะ
ปกติก็คือวันนี้ตลาดเป็นแท่งเทียนน่าจะเป็น doji volume น้อยนะฮะ
แท่งเทียน
ก็ถูกต้องวันนี้ห้าม volume มากนะฮะ
อ๋อ
ก็ไม่ถือว่า เป็นเป็นการที่บอกว่าเออยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
อืม
แต่ถ้าวันนี้ volume เจ็ดหมื่นล้านเนี่ยก็แสดงว่าต้องขายหุ้นเพราะหุ้นจะลงนะฮะ
อืม
ถ้าแบบนี้บอกว่าขึ้นต่ออยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ลองแอบไปดู ที เฟก นิดนึงก็ไม่ได้หลุดตามที่เราบอกเลยนะฮะ
อืม
ปิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ที เฟก ก็จะขึ้นต่อได้อยู่นะฮะ
อืม
กลับมาที่หุ้นที่เซ็ตใหม่เซ็ตก็เป้าหมายก็ขึ้นไปอีกที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ
อืม
ตามดูไปทีละวันนะครับแต่ถ้าหุ้นนะฮะก็จะเห็นว่า
เป็น
มันสลับตัวขึ้นละมันเริ่มมีตัวนู้นตัวนี้ขึ้นมาละไอ้ตัวที่ขึ้นมาก่อนหน้าก็จะเริ่มนิ่งๆนิ่งๆแล้วครับ
ค่ะ
ตัวที่ขึ้นมาได้อยู่ก็คือเป็นตัวที่ยังไม่ประกาศผลการดำเนินงานนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังขึ้นได้อยู่นะฮะตัวที่ประกาศแล้วก็ยืนยืนยืนอยู่นะครับก็ยังยังไม่ได้ลงนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ก็แสดงว่าการขายหุ้นที่ขึ้นมาแล้วก็คือถูกต้องแล้วแต่
ค่ะ
แล้วมือทุกกระเป๋านะอย่าเพิ่งไปรับคืนนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ตัวที่มันจะขึ้นมาทำให้เซ็ตขึ้นเนี่ยมันก็จะสลับ ไม่ถือว่ามันก็จะเปลี่ยนตัวที่ยังไม่ขึ้นขึ้นมานะอันนี้ก็เหมือนเหมือนที่คุณม่อนบอกว่าเอ้ยเขามีหุ้นจู้ๆกันเต็มเลยนะหุ้นจู้ๆนะคือหุ้นที่ที่มันยังไม่ประกาศผลการดำเนินงานมันก็จะขึ้นได้อยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ ไม่ไม่
อ่าเพราะนั้นก็จะมีการให้หุ้นตัวนึงแต่คงไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่นะ
ไม่เขา short กันอยู่ไอ้ที่บ้านนี่เขา
หุ้นขนาดกลาง
short กันอยู่พี่
อ๋อแล้ว short ต้องรอนะยังนะอย่าสวนนะ
อืมอืม
ถ้าคุณ เอช บี แอล อย่างนี้นะ
จ้ะ
อันนั้นเป็นไปได้นะสำหรับหุ้นที่ขึ้นมาแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ short เนี่ยต้องอดทนนะว่า มันต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า sentiment มันบวกอยู่นะฮะเพราะเพราะวันนี้ volume ไม่ใช่ราคาเลยสี่หมื่นสามเนี่ย
ค่ะ
ให้ให้ที่วันก็ไม่ถึงห้าหมื่นนะแล้วเป็น doji นะฮะ ราคาเปิดราคาปิดใกล้เคียงกัน doji แดง doji เขียวอะไรก็ได้
ค่ะ
มันบอกว่า โอกาสในวันที่เปิดวันอังคารเนี่ยลูกใหญ่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะ
อืม
นะครับลูกใหญ่ๆไม่ถึงว่าแท่งเขียวแท่งใหญ่ๆก็มีโอกาสนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้นะว่ามันจะมาอยู่ในช่วงท้ายๆของการขึ้นนะ
ค่ะ
นะครับ ก็มันไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะครับไปถึงแต่พูดอะไรตัวนะผมว่าต้องไปดูนะ
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะว่าขึ้นมาก็ เนาะมันก็ขึ้นมาแบบ แบบว่าก็รอแป๊บนึงอะถ้าจะ short นะผมว่านะ
ทนนิดนึง
แต่ถ้าใครมีข่าวสารข้อมูลดีอะไรเงี้ยนะครับ ของหุ้นที่มันขึ้นมาแบบอ่อนแอจริงก็ก็จะอยาก short ก็ต้องมีดูข้อมูลดีๆนะครับ
ค่ะอืม
นะครับ แต่ผมสไตล์ผมว่าผมจะผมจะ short หุ้นนะผมจะดูตามเซ็ตไง
ค่ะ
ครับผมจะไม่สวนไม่สวนเซ็ตแต่ผมอยาก
อืม อืม
short แต่ เค-Bank ผมอยาก short มากเลย
<laughs> เอาอีกแล้วตัวเคนะเนี่ย
เออ ไม่แต่แต่ผมอะจะไม่ short เพราะว่ามันยังสัญญาณมันยังไม่ได้บอกผมว่ามันจะลงไง
ค่ะ อืม ดูตลาดหลักก่อนเนาะดูตลาดหลักก่อน
ใช่มันเราจะไม่ขัดใจกับเราอะนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครจะ short เป็นหลายตัวมันก็เหมือนกับว่า short ไปก่อนแล้วรอบางทีรอสองสัปดาห์มันถึงจะลงนะ
หุ้นที่เล็งไว้หุ้นแบงก์
แต่ผมคิดว่าการการวาง short ไปบางส่วนไม่ไม่ผิดนะ
อืม
นะครับก็ดูตลาดขึ้นมาก็ไม่ได้มี volume อะไรนะฮะ ฝรั่งซื้อก็เป็น cover short ไม่ได้เป็นการซื้อกลับมาเพื่อจะลงทุนระยะยาวอะไรอะไรนี่นะครับ
อืม
โดยสรุปแล้วการที่ หุ้นลงไปพันหกก็ได้ยินผมก็จะบอกว่าไม่ต้องขายหรอกมันเป็นลงผิดปกติ
ค่ะ
คือหุ้นไม่ควรหลุดพันเจ็ดแล้วตามที่นักวิเคราะห์พูดนะฮะแต่เพราะเพราะการ short เนี่ยตลาดมี future ใช่ไหม เพราะการ short กันนี่แหละที่ทำให้ตลาดลงผิดปกตินะครับ
ค่ะ
เออมันก็มาสู่ภาวะปกติ แล้วก็มันก็มาดูต่อนะครับ ว่าตกลงว่าต่อไปจะเอาไงกันต่อนะครับ
ค่ะ
พันเจ็ดห้าสิบหรือว่าพันหกห้าสิบอะไรเงี้ยนะ
อ๋อพันเจ็ดห้าสิบพันหก
ก็ดูไปตาม step แต่ตอนนี้มันบอกจะขึ้นอยู่นะครับอย่าไปอย่าไปสวนมัน
ก็ร้อยจุดนะพันเจ็ดห้าสิบกับพันหกห้าสิบนะคะ
ก็เหวี่ยงอยู่ร้อยจุดนะไม่รู้อะไรก่อนอะไรไง
อืมเหวี่ยงบนหรือเหวี่ยงล่างนะคะนักลงทุน
แต่ตอนนี้มันบอกว่าโอกาสโอกาสเหวี่ยงบนก็จะมีมากกว่าเหวี่ยงล่างถ้าดูถึงวันนี้นะ
ค่ะโอกาสเหวี่ยงบนปัจจุบันจะร้อย
แล้วว่าวันจันทร์เราเปลี่ยนก็คนก็จะมาคอมเมนต์อีกว่าอันไหนบอกว่าจะเป็นแบบนั้นก็ผมดูถึงวันนี้ มันเกี่ยวกันไงผมไม่ถึงว่าผมก็บอกแล้วเนี่ยทีเฟกนะคุณจะไป
เห็นไหม
short ไปนะคุณ short กันมาทุกวันเลยคุณ short กันมาตั้งแต่ข้างล่างเลยถูกไหม
ค่ะค่ะ
แล้วมันก็ขึ้นมาตลอดวันนี้มันก็ไม่ถึงว่าอ่าเมื่อเช้าคุณ short เนี่ยมันถูกแต่มันปิดต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าป่ะล่ะ
ค่ะ
เปล่า ว่ามันไม่ปิดต่ำกว่าหนึ่งศูนย์เก้าก็หมายถึงว่า อ่าแล้วคุณไป short มันทำไมคุณก็ใคร short ไปก็ต้องปิดถูกป่ะ
ค่ะ
เออก็มันถ้ามันปิดต่ำกว่าหนึ่งศูนย์เก้าก็มีโอกาสถือ short ต่อนี่ไม่มีสิทธิ์นะ
อืม ทีเฟกนะคะ
นะครับแต่ใคร short ไปเมื่อเช้าก็ถูกนะลงลงลงไปเห็นไหม ใคร short เมื่อเช้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกก็ลงไปหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดอะได้ตังค์ก็ป่ะหรอ
ปิด อืม อืม
ตังค์ไงถูกไหมฮะ
ค่ะ
เออ short ไปก็ได้ตังค์
อื
นะฮะ
ม
เออ short มาก็คือยังต้องจำไว้ว่าถ้า short ต้องเล่นสั้นนะ
อืม
ถ้าจะลุ้นเอายาวก็ต้องรอว่าตอนเย็นปิดต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ให้ปิดต่ำกว่ามันก็ยังเป็นรองอยู่ดีนะฮะ
ต้องติดตามไปนะคะ
ใช่แต่มันก็มันอาจจะหมดแรงอ่ะแต่มันก็อาจจะขึ้นไป ถึงหนึ่งหนึ่งสองห้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำนองเนี้ย
อื
คือคือถึงแม้เมื่อเช้ามันจะเปิด gap นะ แต่เป็น gap นะเปิด gap แล้วเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่าถ้ามันยืนค้างอยู่มันไม่ยอมลงมาปิดนะ
อืม
แต่นี่มันลงไปปิดนะมันไม่ยอมลงมาปิดนะแล้ว volume มักเนี่ยถ้าโดนตีแบบนี้นะโอ้โหแบบโดนกระหน่ำแรงมากนะฮะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้สัญญาณมันบอกว่ามันขึ้นต่อวันอังคาร
อ๋อ ใครที่มีลองก็ลุ้นไหมฮะพี่
ลองลองลองใครปิดไปแล้วใครไอ้ลองใหม่นะผมก็คิดว่าผมก็ไม่กล้าถือข้ามหรอกเพราะตอนนี้ระบบเราบอกว่า
อ๋อ ลองตอนนี้ไม่เอาไม่เอา
เหลือแค่ day trade เออระบบเราบอกว่าตอนนี้มันจะไปคุณคุณม่อน
ไม่เอา ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งไม่ long หนึ่งศูนย์หกศูนย์ไม่ long
ค่ะ
จะมา long ไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยนะเพื่อจะไปหนึ่งหนึ่งสองห้าอีกสิบจุดเนี่ยนะ
ค่ะ
เออข้างล่างไม่ long มันแล้วจะมา long ตัวแล้วถือข้ามเนี่ยนะมันไม่มีเหตุผลนะคุณคนเล่นก็มันยังเล่นไม่เป็นไง
อืม
เราว่าชัดเจนเราลองมาจากหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งจุดสามหนึ่งหนึ่งห้าสามจุดหนึ่งเราชัดเจนไงเราลองมาตลอดเนี่ยแล้วเราก็ปิดนะ
อืม อืม
แล้วแถวเราก็ทยอยปิดนะครับ
ค่ะ
เราก็มี day trade มาเช้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกก็มี short short ลงไปก็ตั้งปิดไปแล้วแถวนั้นแหละนะฮะ ดูออเดอร์แม่เดี๋ยวให้ดูเอาป่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหาว่าโม้
อืม
ได้ไงมันก็เล่น short แต่มันต้องมันต้องรู้ว่า
ค่ะ
เล่นในวันให้มันจบไปในวันเพราะระบบเรามันบอกว่า day trade นะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะ short จะ long มัน day trade
อืม
มันมันไม่ใช่ถือถือไม่ได้แล้วคือมันจุดช่วงท้ายๆของการขึ้น
เนี่ย ๆกำลังไล่เลย
แต่ช่วงท้ายๆยังไม่ใช่ว่าสุดยอดของการขึ้น ขึ้นไปสิบจุดก็ได้นะ ถูกไหม
โอ้โห ถ้าดู
ดูดูตามระบบไป
ดูอาการนะพี่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันไล่มาหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดละ
ใช่ไงมันยังไม่ลงไงบอกไหม
อืม
แล้วถ้าดูจริงๆเนี่ยนะมันเล่นวันนี้มัน discount มากกว่าสิบจุด คือเซ็ตห้าสิบอะไกคือยูเนี่ยมันไอตอนที่มันลงไปหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยนะ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์แปดจุดหนึ่งอ่ะมันห่างเนี่ย discount มันสิบกว่าจุด discount มันไม่มากไม่ควรเกินเจ็ดจุดนะฮะ
ค่ะ
คือไม่ถึงไอ้คน short เนี่ยมันยอมมันจะ short เนี่ยมัน short มากไปไง
อืม
มันก็จะเกิดเป็น discount ต่างกับตัวเซ็ตห้าสิบมากเกินไปนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ได้บอกไงว่าว่าเราก็ต้อง เออถ้าจะเทรดมันมีวิชาเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะเล่นแบบให้กำไรจริงมันก็ run trend มาแถวนี้ก็ปิดไปนะคือวิธีที่ถูกต้องที่สุด ส่วนมันจะไปต่อก็ต้องรอให้มันปรับฐานที่มันทำ
ค่ะ
high low ใหม่แล้วก็เข้าไปเล่น long เล่นรอบใหม่นะฮะ
ค่ะ
ตอนเนี้ยมันมันบอกนะคุณม่อนที่มันบอกเนี่ย
อืม
มันบอกว่ามันปรับฐานแล้วมันจะขึ้นต่ออีกนะ
ค่ะ
ดูถึงตรงนี้นะ
โอ้โห ทีนี้ถ้าคนปิด
เออ
ปิด ปิดลองไปแล้วก็คือทนเลย ไม่ ไม่ต้องไปแบบคว้าหมับกลับไปอีกแล้วนะคะ
คนเล่นรอบรอเลยรอย่อลองครับรอบใหญ่เลยเออ
รอรอทนนิดนึงเพราะมันจะไปแบบฟึดๆแป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่หรือว่ามันหลุดไปแถวหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งอะไรเงี้ยหนึ่งศูนย์ศูนย์อะไรเงี้ยค่อยค่อยกลับไปลองใหม่แถวนั้นที่มันเป็นตูดนะถ้าเราเรียนหัวตูดเราจะเข้าใจไง
ทนเลย ทนเลยใครปิดแล้ว ค่ะ
ว่าไอ้ตูดตรงนั้นเราจะเข้าไปลองได้ยังไงซึ่งบางทีมันอาจจะย่อเจ็ดวันสี่วันเนี่ยมันก็ถึงตรงนั้นนะ หรือมันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะแค่ตรงพันหนึ่งเพราะมันอาจจะไปที่หนึ่งหนึ่งสองห้าแล้วลงไปแค่พันหนึ่งให้เราลองเข้ารอบใหม่ที่จะไปหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เราต้องดูไปทีละ step เพราะเราถ้าเรามีวิชาหัวตูดนะคุณม่อนนะ
ค่ะ
เรารอบเชื่อเถอะ ไม่ไม่เกินอ่ะไม่รับรองว่ามันเป็นการเล่นที่แบบว่า perfect ที่สุดนะไม่ว่าจะเล่นหุ้นหรือเล่น TFEX นะการเล่นรอบเนี่ยโดยใช้หัวตูดเล่นเนี่ยนะ มัน perfect กับ TFEX มากเพราะว่า TFEX เนี่ยมันดูมันดู volume ของเซ็ตนึกออกไหมฮะ มันเอาไปใช้กับทองคำก็ไม่ได้นะเอาไปใช้กับ ไอ้นี่หุ้นรายตัวบางตัวก็ใช่บางตัวก็ไม่ใช่เนี่ย หุ้นใหญ่ๆอะใช่หุ้นเล็กๆไม่ใช่แต่ถ้า TFEX นะโอ้โหเพ่เลยอ่ะไม่มีผิดพลาดหรอก แต่วันนี้ผมว่ากล้าพูดเลยเลย volume สี่หมื่นสี่ห้าหมื่นน้อยกว่าเมื่อวานนะคืออันนี้เป็น pattern ขึ้นต่อ ปิดแถวๆนี้ผมเรียก doji หมดนะฮะ เปิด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 พันเจ็ดที่พันเจ็ดร้อยสามลงไป ลงไปนะครับแล้วขึ้นมาปิดแถวๆนี้แท่งเป็นแท่ง doji นะ เป็น pattern ขึ้นต่อแต่ถ้าวันนี้ volume หกหมื่นล้านนะอันนี้ก็คือวันจันทร์เป็นแท่งวันอังคารเป็นแท่งแดงนะ ดูตาไปทีละแท่งเลยแล้วก็คาดว่าแท่งต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยแท่งต่อไปก็คือเป็น doji ก็ได้เป็นแท่งเขียวก็ได้นะฮะแต่ไม่ใช่แท่งแดงแบบนี้
โอ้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 ร้อยยี่สิบแล้วเอ้ยพันหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วโอ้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 ยกโอ้โหค่ะค่ะ
โอเคป่ะ โอเคป่ะ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์แล้วเหรอ
<laughs> โอ้โอ้
เห็นป่ะ
โอ้โห
คือเวลามันขึ้นนะคุณอย่าไป short สวนมันขึ้นมันคือขึ้นถ้าคุณจะ short เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณเล่นได้แค่แบบว่า day trade ระหว่างวันเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมากแต่ถ้าคุณจะ
ค่ะ
long นะคุณจะถือได้แต่ถามว่า
อืมเทรนด์
สมมติว่าคนหนึ่งเขาปิดไปแล้วที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็กลับไป long ใหม่หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยเขาทำได้ไหมครับคุณบอล
อืม
เขาทำได้แล้วเขาถือข้ามได้ไงนึกออกไหม เพราะว่าเขา run มาจากข้างล่างเนี่ยเขาทำอะไรมันก็ไม่ผิดแล้วถ้าเขาเขากลับไปทำในจำนวนจำนวน สัญญาเท่าเดิมเนี่ยยังไงเขาก็ไม่แพ้เขาก็ชนะ ใช่ นะครับ
อืม
มันขึ้นไปหนึ่งสองศูนย์เลยมันวิ่งขึ้นไปได้เนี่ย
อืมเนี่ยแตะหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เมื่อกี้
ใช่ ใช่ฮะแต่แต่วันนี้คุณคิดดูนะช้ามาคุณ
โอ้โห เจ็ดสิบ
short ปุ๊บแล้วคุณตั้งไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะแล้วพอหนึ่งศูนย์คุณ long อีกขึ้นมาเนี่ยไปกับยี่สิบจุดนะ
โอ้ได้เลยเนาะ
ก็ตอนนี้มันต้องเล่นแบบนี้ผมพูดตรงๆมันเล่นแบบเนี้ยแต่มันเป็นใครอ่ะที่จะเล่นได้อ่ะ
อืม
มีกี่คนเล่นได้ล่ะถูกไหมครับ คือมันเป็นช่วงท้ายของการขึ้น ซึ่งยังไม่ได้ลงนะฮะซึ่งมันก็บอกว่ามันใกล้จะจบ เราก็คือให้ตัวเลขไว้ที่หนึ่งหนึ่งสองห้าใช่ไหม ประมาณนั้นแหละหนึ่งหนึ่งสองห้าเซ็ตก็ ประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบนะแถวๆนั้นแหละนะครับ แต่ไม่จบนะต้องไปดูแถวนั้นนะครับ ใครที่เรียนสี่บวกหนึ่งกับเราใครเรียนหัวสูตรกับเราก็จะเข้าใจว่าที่เราพูดนะ ไอ้การที่ไปบอกว่าเซ็ตจะขึ้นถึงตรงไหนตรงไหนเพชรเนี่ยมันไม่จริงมันไม่มีทางรู้จริงนะ แต่น้อยมันต้องมีโดจิกำกับอะถูกไหมครับหนึ่งแท่งแล้วก็ค่อยจัดการนะครับ
อื ม ค่ะ ไล่ ไล่ขึ้นไม่ใช่ไหลนะไล่ไล่ตึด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 ไปเมื่อกี้นะคะนักทุน อ่ะ ก็นั่นก็คือฟิวเจอร์นะคะ
ก็ยังไม่ใช่เป็น short สวนด้วยมันก็ยังไม่ใช่ short สวน
อ๋อ
ห้ามสวนอยู่ดีนะ
อืม
โอ้แล้วเล่นเนี่ยเทรดนะแบบว่ามันเมื่อกี้นะลองมาก่อนปิดตลาดมีหนึ่งอันนะกลับไปได้อยู่เลยแล้วมันขึ้นมาหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะ
ห้าจุด
ห้าจุดนะฮะ
อืม
ยังได้อยู่เลยถูกไหมครับ
อืม นั่น
มันก็ได้อยู่ถูกไหม
นั่นยกยกยก
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์แล้ว
ยกยกยกเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ แล้วถ้าดูแท่งเทียนแท่งสุดท้ายนะคุณม่อนนะ
ค่ะ
คือ neckline สุดท้ายก่อนลงอ่ะมันหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะ
อือหือ
ดูดีๆนะ เอ๊ะวันนั้นทำไมพี่บอกหนึ่งหนึ่งสองห้าอะไรเงี้ย มันหนึ่งสองห้าทำไมมันขึ้นมาอีกก็ต้องดูเป็นวันๆไปดินะฮะ ครับหนึ่งสองห้าเป็น neckline ที่นะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะเป็นแท่งเทียนแท่งสุดท้ายก่อนที่จะลงนะฮะก็เนี่ยเขาเรียกการหาแนวต้าน เราก็หาไว้นะครับ พอไปถึงเวลาเราก็ทำตามมัน
ค่ะ
นะครับการการ short ที่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ไม่ใช่คนที่เก่งแต่คนที่ short ที่หนึ่งหนึ่งสองศูนย์แล้วลงคนนั้นนะคือทำถูกวิธี
รอมันแพ้แล้วค่อย short ตาม
รอมันแพ้แล้วค่อยทำ
อ่า
นะครับ
คนที่เรียน สี่บวกหนึ่ง
คุณคิดดูเนี่ยคนก็กำลังบูกันอยู่แล้วว่าหุ้นจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นแล้วเรามาแบบว่าเฮ้ยหุ้นลงหุ้นลง bear อยู่คนเดียว
อืม
bear มาตั้งเกือบเดือนแล้วหุ้นมันขึ้นมาเดือนแล้ว เรายังมา bear อยู่เราก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ
อืม
แล้ววันนั้นไม่เห็นผมพูดแบบนี้ผมพูดว่าพันหกก็ไม่ต้องขายแล้วมันขึ้นมาแถวนี้มันจะขึ้นตามตามตามอะไรมันจะขึ้นมาที่เส้นสองร้อยวันตอนนี้มันจะมาขึ้นไม่ถึงเส้นสองร้อยวันของผมนะ ถูกไหมครับมันก็ไม่เห็นผมจะพูดผิดตรงไหนมันก็ถูกต้องไง
เส้นร้อยวันของพี่คือเท่าไหร่นะ
ก็เนี่ยมันลงมาเหลือที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดไง
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ
เออแล้วเอาถ้าจะเอาเพี้ยเลยนะมันจะขึ้นไปยืนเหนือคุณม่อน
ค่ะ
มันจะยืนเหนือแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดเส้นสองร้อยวันมาทีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วมันก็จะยืนรอเส้นยี่สิบห้าวันขึ้นมา
ค่ะ
ตอนนี้มันเกิด golden cross ไปแล้วสี่วันมันตัดยี่สิบห้าขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็จะดูว่าปรับฐานมันมี volume ไหมมันจะกระแทกลงมานะถ้า volume ไม่มีนะจังหวะเข้าไปซื้อใหม่
อืม
เข้าไปลองใหม่ง่ายที่สุด
ค่ะ
ทีเฟกจะหุ้นเนี่ยเอาอีกละตัวไหน
อืม
เออตัวไหนตัวไหนแล้วผมถามเนี่ยหุ้นขึ้นมาเซ็ตขึ้นมาแถวๆเนี้ยใครมั่งอ่ะที่ติดอยู่อ่ะเหนือพันเจ็ดอ่ะใครขายหุ้นได้มั่งล่ะ
อืม
ขายไม่ได้นะฮะไม่ได้กำไรเลยผมถึงพูดมาตั้งแต่แรกว่า สภาพตลาดแบบเนี้ย เซ็ต ทีเฟกอ่ะดีสุด
อ่ะ
ขึ้นแน่เซ็ตขึ้นขึ้นแน่เซ็ตลงลงแน่แต่หุ้นอ่ะ
ค่ะ
มันไม่แน่ไงใครเจอใครเจอ
ค่ะ
อ่ะสมมติใครอยู่ที่บิวตี้อะไรไง
ค่ะ
ใช่ไหมตั้งแต่ยี่สิบสี่กลับบ้านไม่ถูกอ่ะสิบหกบาทที่เหลือกี่บาทเนี่ย
อืม ค่ะ
ขาดทุนเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้น ทีเฟกเนี่ย แน่สุดมาเรียน ทีเฟกเถอะเชื่อผมเถอะ
อืม
เรียนฟิวเจอร์นะครับแต่ถ้าอยาก
อ่ะ
short short single stock ก็ไปต้องหนูไปต้องต้อง
ต้อง
ต้อง
โอเคอ่ะ
ต้องมันชอบ single stock นะ
อ่ะ โอเคอ่ะรอเล็งเล็งอ่ะทองคำค่ะคืนนี้
เออ ส่วนทองคำก็
ค่ะ
ก็ดูคืนนี้นะฮะดูคืนนี้ว่าจะมีอะไรไหมนะครับแต่ผมคิดว่าผมเชื่อเทคนิคอะผมไม่รู้จะไปฟังอะไรนะ มันก็คือวนเวียนอยู่แถวนี้แหละแถวนี้น่าจะเป็น bottom นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าแย่จริงๆไม่ถึงว่าหลุด หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย ลงไปก็ stop loss ไปก็ขาดทุนนิดหน่อยนะฮะ แต่การซื้อเพื่อระยะยาวตอนนี้มันกำลังเริ่มเริ่มสร้างตัวขึ้นนะก่อตัวขึ้นแล้วสัญญาณทางเทคนิคที่เรียกว่า bullish divergence
ค่ะ อืมอ่ะ ได้ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณ
เจอกันวันวันอังคารนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าส่วนนักลงทุนเองที่ติดตามนะคะคุณต้องกับคุณนิพนธ์เขาจะไปสวิตกันนะคะใครจะไปสวิตอ่า เคลียร์ให้เสร็จเลยนะคะนักลงทุนเพราะว่าพี่ม่อนแจ้งไปแล้วนะคะเรื่องเราเอ่อ ไปสวิสนะคะ สิบกว่าวันนั่นเองทั้งคุณนิพนธ์กับคุณต้องไปกันนะร้อนนี้ <laughs> อ่ะก็รีบๆเคลียร์กันนะคะสำหรับท่านที่ไปสวิตนั่นเองนะสวิตเซอร์แลนด์นะคะนักลงทุนค่ะก็ติดตามไปนะคะในช่วงเดือนตุลาคมยี่สิบกว่าวันนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะสิบกว่าวันนะคะที่เราจะไปกันนะคะสำหรับหลายๆท่านที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม เต็มแล้วเต็มเลยนะคะนักทุนเพราะว่ารับจำนวนจำกัดเพราะไปกันไกลนั่นเองนะคะอ่ะไปเที่ยวกันนะคะในตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางด้านคุณธีรศักดิ์ธนว